ขอเชิญร่วมมหาทานครั้งใหญ่ในรอบปีของเมืองแม่เหียะ ตักบาตรเทโวโรหณะ ในวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป ณ หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ คณะสงฆ์ตำบลแม่เหียะ ร่วมกับเทศบาลเมืองแม่เหียะ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรเครือข่ายชุมชน ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมสร้างมหาทานครั้งใหญ่ ร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง วันเทโวโรหณะ แด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หกสิบเก้า รูป ณ หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ ในวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป เพื่อสร้างบุญทานบารมีแก่ตนเองและครอบครัว ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันเทโวโรหณะ แด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หกสิบเก้า รูป ในวันจันทร์ที่ สามสิบ ตุลาคมนี้ เวลา เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไป ณ หอคำหลวงอุทยานหลวงราชพฤกษ์ เพื่อร่วมสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไป